สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube นะคะ ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาอยู่ที่โครงการบุญศิริเก้าค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ขออนุญาตพามาดูบ้านค่ะ หลังนี้ขายนะคะ อายุบ้านสามปีนะคะ หลังนี้ ตกแต่งด้วยดีไซน์และสถาปัตยกรรมที่สวยและ luxury มากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณโซนหน้าบ้านนะคะ การเข้าออกของประตูเนี่ยก็คือจะเป็น ระบบสแกนนิ้วมือนะคะ อันนี้เป็นสวนบริเวณข้างบ้านนะคะ แพรอาจจะขออนุญาตพาไปเร็วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาเข้าด้านบ้าง ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นบริเวณสวนหน้าบ้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ จอดรถได้สามคันนะคะ หน้าบ้านกว้างค่ะ ขออนุญาตพาเข้าด้านด้านข้างบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน รับแขกนะคะที่ทอดยาวเป็นลักษณะตัว L ค่ะ กว้างมาก โต๊ะทานข้าวนะคะ จะถูกเชื่อมต่อด้วยโซนครัวค่ะ ครัวก็จะมีสองครัวนะคะ หลังนี้ก็คือตกแต่ง built-in ได้แบบ luxury และสวยมากๆค่ะ เนื้อที่บ้านนะคะก็คือหนึ่งร้อยสิบห้าตารางวานะคะ ตามโฉนดนะคะ อันนี้เป็นตู้แช่ไวน์นะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ built-in ทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็หลังนี้ถูกปรับเปลี่ยนแบบจากแปลนของโครงการไปค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ โดยการจ้างสถาปนิกนะคะ มาเขียนแบบเพิ่มค่ะ บันไดพื้นประตู วัสดุทุกอย่างถูกเปลี่ยนหมดเลยนะคะ ข้างล่างตรงนี้จะเป็นห้องแมวนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะด้านล่างนะคะหนึ่งห้อง ห้องรับแขกนะคะที่ถูกเชื่อมต่อมาเป็น โซนพักผ่อนด้านข้างบ้านนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นประตูบานใหญ่ไม้สักจริงนะคะไม้สักแท้ แล้วก็จะเป็นโซน built-in นะคะ ห้องโถงจะมีผนัง มีฝ้าที่ค่อนข้างสูงมากนะคะแล้วก็เราใช้แอร์เป็นแอร์แบบเจาะผนังนะคะ สวยมากค่ะหลังนี้ จะมีห้องนอนด้านล่างหนึ่งห้องนะคะเดี๋ยวแพรจะขออนุญาตพาไปชม อันนี้จะเป็นห้องนอนด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ ตกแต่งสวยมากค่ะ วัสดุทุกอย่างเป็นพรีเมียมถูกเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนด้านล่างค่ะเดี๋ยวแพรจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นชั้นสองนะคะ อันนี้แพนให้ดูในส่วนของบันได ตัวนี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้ก็เดินขึ้นมาชั้นสองแล้วเราก็จะเจอชานพักนะคะ ชานพักด้านบน ขออนุญาตแวะพามาดู ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะเดี๋ยวแพรจะมีวิดีโออีกหนึ่งวิดีโอนะคะให้ดู สระว่ายน้ำใหญ่มากค่ะมีฟิตเนสมีซาวน่า ก่อนที่เราจะไปถึงห้องนอนนะคะด้านบนมีสองห้องนอนนะคะ กับสองห้องน้ำห้องน้ำมีทั้งหมดสี่ห้องค่ะสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องซักผ้าค่ะ ที่ลูกค้าเนี่ยเขา เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขา คิดขึ้นมา อันนี้จะเป็นห้องซักผ้านะคะ ที่อยู่กลางบ้านนะคะ เวลาซักผ้ารีดผ้าก็คือ ด้านบนตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะแบบทำเป็น บิวเอาไว้สามารถใช้นั่งทำงานก็ได้นะคะ เดี๋ยวแพรวพาไปดู Master Bedroom ค่ะห้องนี้จะเป็น Walk-in Closet นะคะห้องสวยมากค่ะ ดีไซน์ตกแต่งสวยมาก ตัวนี้จะเป็นโซน walk-in closet นะคะ ที่เชื่อมต่อกับห้องนอนด้านบน แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนด้านบนอีกหนึ่งห้องค่ะ ทุกห้องจะมีระเบียงนะคะอ๋อล็อก จะมีระเบียงเปิดออกไปได้นะคะ แบบนี้ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ใช้คำว่าสวยมากๆแบบไม่รู้จะบอกว่าสวยยังไงค่ะ ห้องสวยมากเลยค่ะ ถูกตกแต่งมาแบบให้ดูแบบสบายตามากค่ะ ที่สำคัญบ้านเย็นมาก หน้าบ้านหันทางทิศตะวันออกนะคะ หลังนี้ขายนะคะทุกคน แพรวขออนุญาตฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ จะได้เห็นเป็น See First นะคะ เวลาแพรวลงบ้านบ้านขายบ้านเช่าหรืออ่าการขายอสังหาริมทรัพย์ในบุรีรัมย์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ